ต่อกันเลยนะคะสำหรับสถานการณ์ข่าวของอำเภอหัวหินค่ะ ทางด้านของอำเภอหัวหินนะคะได้ร่วมกับเทศบาลเมืองหัวหินจัดการประชุมผู้ประกอบการชายหาดรวมทั้งสิ้น 66 รายด้วยกันนะคะเพื่อที่จะให้รับทราบข้อตกลงในเรื่องของการจัดตั้งกฎระเบียบในการตั้งร้านค้าบริเวณชายหาดนะคะทั้งนี้ก็ได้มีการเน้นย้ำนะคะในเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นค่ะ หัวหินเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญระดับโลก เนื่องจากปัจจุบันชายหาดหัวหินมีผู้ประกอบการใช้ประโยชน์และประกอบธุรกิจทำให้บดบังทัศนียภาพและไม่เป็นระเบียบไม่สะอาด ขาดความเป็นธรรมชาติ อันจะส่งผลให้ไม่เหมาะสมที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคต แต่ปัจจุบันคณะกรรมการจัดระเบียบชายหาดหัวหิน ได้เข้าดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างถาวร และจัดความเป็นระเบียบเรียบร้อยตลอดแนวชายหาด ยังคงมีพื้นที่ชายหาดบางส่วนที่ยังคงพบปัญหาและอุปสรรค ซึ่งเมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมา นางสาวบุษบาโชคสุชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานในการประชุมรับทราบข้อตกลงกฎระเบียบและการตั้งร้านค้า บริเวณชายหาดหัวหิน ณ ห้องประชุมนเรศดำริ เทศบาลเมืองหัวหิน โดยมีนายอนุวัฒน์เต็มชัย ปลัดอำเภอหัวหิน นายจิรวัฒน์พรามณี รองปลัดเทศบาล และผู้ประกอบการค้า บริเวณริมชายหาดหัวหินจำนวน 66 รายร่วมประชุม ซึ่งในที่ประชุมได้แจ้งถึงกฎระเบียบต่างๆ อาทิ การตั้งร้านค้าไม่ให้ล้ำเส้นที่กำหนดไว้ รับทราบช่วงวันเวลาที่อนุญาตให้ตั้งขายสินค้า การเก็บอุปกรณ์ให้เป็นระเบียบเป็นต้น เพื่อให้ชายหาดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมทั้งยังช่วยรักษาสภาพแวดล้อมทางชายหาดให้น่ามอง ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นในช่วงไฮซีซั่นนี้ ต่อกันที่ข่าวของเทศบาลเมืองหัวหินที่ได้ร่วมกับสมาคมเบเกอรี่แห่งประเทศไทย ชมรมเชฟเบเกอรี่หัวหินร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ชมรมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำและชมรมหัวหินวูเม่นคลับนะคะ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมในการที่จะจัดกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่ภายใต้ชื่องานคัพเค้กเทิดพระเกียรติจำนวน 9,999 ชิ้นนะคะ ที่จะนำแจกจ่ายให้กับผู้มาร่วมงานในวันที่ 5 ธันวาคม 2558 เช้านี้ที่ห้องประชุมพูนสุขอาคารใหม่สำนักงานเทศบาลเมืองหัวหิน นายมนตรีชูผู้ รองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานเปิดการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติเนื่องในวันที่ 5 ธันวามหาราช โครงการคัพเค้กเทิดพระเกียรติจำนวน 9,999 ชิ้น มีนายจิรวัฒน์พรามณีรองปลัดเทศบาล นางริสาอึ้งเห่งนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นายนพดลนุชเจริญ ที่ปรึกษาชมรมเชฟหัวหินชะอำ นางวัฒนาราอี รองประธานชมรมหัวหินวูเม่นคลับ และตัวแทนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ ตัวแทนสมาคมเบเกอรี่ประเทศไทย ตัวแทนเชฟเบเกอรี่หัวหินร่วมการประชุม การประชุมหารือในวันนี้นายมนตรีชูผู้รองนายกเทศมนตรีกล่าวถึงความพร้อมและวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมโครงการคัพเค้กเทิดพระเกียรติจำนวน 9,999 ชิ้นซึ่งจะจัดแสดงเรียงโชว์ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและประชาชนทั่วไปได้เข้าชมณสวนหลวงราชินี 19 ไร่ในวันที่ 5 ธันวาคม 2558 โดยชมรมเชฟหัวหินชะอำโรงแรมในเขตจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์และส่วนหนึ่งของทางสมาคมจะผลิตคัพเค้กจากกรุงเทพและโรงแรมต่างๆในกรุงเทพจะนำเค้กมาสมทบให้มากเกินกว่าจำนวน 9,999 ชิ้นตามที่ทางสมาคมตั้งไว้ในปีนี้ในส่วนของคัพเค้กทั้งหมดจะนำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมงานเทิดพระเกียรติความคืบหน้าของโครงการคัพเค้กเทิดพระเกียรติจำนวน 9,999 ชิ้นจะมีการประชุมอย่างต่อเนื่องเพื่อสรุปและนำประชาสัมพันธ์เผยแพร่ให้ทราบในการประชุมครั้งต่อไป
ของเราอยู่500ของเราอยู่500
มาดูกันที่ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บอย่างเช่นเรื่องของโรคไข้เลือดออกกันบ้างนะคะโดยทางด้านของอำเภอหัวหินร่วมกับสาธารณสุขอำเภอหัวหินโรงพยาบาลหัวหินและเทศบาลเมืองหัวหินนะคะได้จัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก Big Cleaning Day ค่ะเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ประชาชนทุกช่องทางในการสื่อสารในพื้นที่ให้ประชาชนเกิดความเข้าใจนะคะแล้วก็ตระหนักในการป้องกันโรคไข้เลือดออก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เร่งรัดดำเนินการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกเนื่องจากสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในทุกพื้นที่มีความรุนแรงมากขึ้นในช่วงเดือนมกราคมถึงปัจจุบันโดยกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้ทุกจังหวัดสนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขสำหรับสถานการณ์โรคไข้เลือดออกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2558 ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2558 พบผู้ป่วยจำนวน 1,148 ราย อัตราป่วย 218.62 ต่อแสนประชากร พบผู้เสียชีวิต 4 ราย มีอัตราป่วยอยู่ในลำดับที่ 22 ของประเทศ ส่วนสถานการณ์โรคไข้เลือดออกของอำเภอหัวหินตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2558 ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2558 พบผู้ป่วยจำนวน 250 ราย อัตราป่วย 235.67 ต่อแสนประชากร ซึ่งพื้นที่อำเภอหัวหินเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคไข้เลือดออก ผู้ป่วยส่วนใหญ่มีอายุในช่วง 15-24 ปี และมีแนวโน้มในการระบาดเพิ่มสูงขึ้นในทุกตำบล เวลา 13:30 น.ของวันที่ 18 พฤศจิกายนที่สวนสาธารณะผลกิ่งเพชร นายสุทธิพงษ์คล้ายอุดม นายอำเภอหัวหินเป็นประธานเปิดกิจกรรมป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก Big Cleaning Day โดยมีนายอติชาติชัยศรีเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน กล่าววัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม มีสาธารณสุขอำเภอหัวหิน เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหัวหิน เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองหัวหิน อสม ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน และสถานศึกษาในเขตพื้นที่หัวหิน ได้เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกจำนวนมาก ทางด้านของนายสุทธิพงษ์คล้ายอุดมนายอำเภอหัวหินได้กล่าวถึงกิจกรรมที่จัดขึ้น ถือเป็นการรณรงค์กวาดล้างโรคไข้เลือดออกในอำเภอหัวหินของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อร่วมกันทำลาย พร้อมควบคุมแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ด้วยการพ่นหมอกควันแบบละอองฝอย ULV การแจกทรายแอเบตและมอบพันธุ์ปลาหางนกยูงให้กับประชาชนทั่วไป นอกจากนี้ได้ประสานให้ศูนย์บริการสาธารณสุขในเทศบาลและอสม.ในเขตเทศบาล ออกรณรงค์ในการฉีดพ่นสารเคมีกำจัดตัวเต็มวัยของยุงลาย และการเดินสำรวจการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย แจกสารที่มีฟอสจำกัดลูกน้ำยุงลาย ให้สุขศึกษาแก่ประชาชน ให้ความรู้ความเข้าใจ พร้อมเข้ามาร่วมในการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกอย่างถูกต้อง ซึ่งถือเป็นการกระตุ้นให้หน่วยงานที่ภาครัฐและพลังมวลชนในพื้นที่ ร่วมกันลดความรุนแรงของการระบาดของโรคไข้เลือดออกในพื้นที่อำเภอหัวหิน
ซึ่งสถานการณ์เรื่องลูกน้ำยุงลายในพื้นที่ อำเภอหัวหินทั้งพื้นที่นะครับทางราชการไม่ว่าทางอำเภอทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลรวมทั้งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอซึ่งมีเครือข่ายอยู่ ทุกพื้นที่นะครับก็รณรงค์ให้กำจัดลูกน้ำยุงลายมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วน การรณรงค์ป้องกันแก้ไขเนี่ยนะทำอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนด้วยดีนะครับก็ที่น่าเป็นห่วงคือนะครับในพื้นที่ที่ชุมชนแออัดแค่นั้นนะครับ การที่จะป้องกันไม่ให้ยุงกัดเนี่ยอาจจะทำได้ยากหน่อยแต่ว่าในเขตชุมชนแออัดเนี่ยเทศบาลจะมีการ พ่นหมอกควันแล้วก็รณรงค์โดยตลอดนะครับ เฉพาะเดือนนี้ก็มีการพ่นหมอกควันกันหลายครั้งแล้วไม่ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เกือบทุกสัปดาห์เทศบาลเมืองหัวหินก็พ่นหมอกควันเรื่องกำจัดยุงตลอดนะครับก็คิดว่าสถานการณ์เรื่องไข้เลือดออกในพื้นที่อำเภอหัวหินไม่น่าเป็นห่วงครับ
กิ่งกาชาดอำเภอหัวหินนะคะ ได้เปิดรับบริจาคสิ่งของไว้เป็นรางวัลสนับสนุนในงานกาชาดประจำปี 2558 นะคะ โดยตลอดทั้งวันค่ะ ก็มีประชาชนและหน่วยงานต่างๆนะคะ เดินทางมาบริจาคสิ่งของกันอย่างไม่ขาดสายค่ะ ช่วงสายวันที่ 18 พฤศจิกายน นายสุทธิพงษ์คล้ายอุดม นายอำเภอหัวหิน นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน พร้อมด้วยนายอนุวัฒน์เต็มชัย ปลัดอำเภอหัวหิน เลขานุการกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน คณะกรรมการและสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน เปิดรับบริจาคสิ่งของสนับสนุนกิจกรรมของกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน ภายใต้ชื่อ วันรวมน้ำใจช่วยกาชาดเพื่อจะนำสิ่งของที่ได้ไปเป็นรางวัลในงานกาชาดประจำปี 2558 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 10 ถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2558 นี้ ภายในงานดังกล่าวมีกิจกรรมการแสดงการออกร้านจำหน่ายสินค้าและรางวัลมากมายที่บูธกาชาดโดยในวันนี้มีประชาชนองค์กรหน่วยงานนำสิ่งของมาสนับสนุนเป็นของรางวัลกันตลอดทั้งวันอาทิ หมอน ตุ๊กตา พัดลม ทีวี ตู้เย็น รถจักรยาน ไปจนถึงรถจักรยานยนต์เป็นต้น ซึ่งเปิดตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาในวันเดียวกันเท่านั้น ณ สำนักงานกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวหัวหินชะอำจัดประชุมประจำเดือนและแนะนำช่องทางในการจัดทำการตลาดเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวและธุรกิจด้านโรงแรมนะคะ พร้อมนโยบายของภาครัฐในพื้นที่ในด้านความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่โรงแรมอาคารนาวีภิรมย์ 1นางลิสาอึ้งเฮงนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำได้เป็นประธานในการประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน 2558 พร้อมด้วยนางวาสนาศรีกาญจนา อุปนายกสมาคม ดร.รุ่งโรจน์ศรีเหลืองสวัสดิ์กรรมการที่ปรึกษานางสริยาบุญมากผู้ช่วยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์พันตำรวจโทอิทธิพลสมพันธ์สารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหัวหินพันตำรวจโทหญิงอารมณ์ขวัญเนตรตม.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเป็นจำนวนมากโดยมีดร.พรระวีศรีเหลืองสวัสดิ์เลขาธิการดำเนินการประชุม โดยในการประชุมประจำเดือนในครั้งนี้นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำได้แจ้งระเบียบวาระการประชุมให้ที่ประชุมทราบโดยสรุปกิจกรรมที่ทางสมาคมได้เข้าร่วมกิจกรรมตลอดทั้งเดือนและสำหรับเดือนนี้มีข้อมูลและคำแนะนำสำหรับสมาชิกผู้ประกอบการบริหารด้านการโรงแรมและการท่องเที่ยวจากหน่วยงานราชการในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องได้แก่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ตำรวจภูธรสถานีตำรวจภูธรหัวหินตม.ประจวบคีรีขันธ์โดยนางสุริยาบุญมากผู้ช่วยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอแนะนำแอปพลิเคชันใหม่หัวหิน Spa Travel สำหรับระบบในการปฏิบัติการ Android ซึ่งเป็นผลงานของทีมรองศาสตราจารย์ดร.จันทนา จันทราพรชัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และคณะเพื่อเป็นอีกทางช่องทางหนึ่งสำหรับการประชาสัมพันธ์ธุรกิจสปานวดคลินิก โดยเฉพาะกลุ่ม SME และช่วยเหลือผู้ประกอบการไทย มีผู้ประกอบการธุรกิจสปานวดและคลินิกในพื้นที่หัวหิน และชะอำเข้าร่วมโครงการแล้วประมาณ 200 ราย และยังสามารถเข้าร่วมได้อีก ไม่มีค่าใช้จ่ายบุคคลทั่วไป นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ไปใช้ข้อมูลได้ทางเว็บไซต์ Facebook และมือถือ เพียงติดตั้งแอปพลิเคชัน ค้นหาโดยใช้คำว่า สปาหัวหินจาก Google Play Store ทางด้านของพันตำรวจโทอิทธิพลสมพันธ์สารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหัวหินกล่าวว่าทางสถานีตำรวจภูธรหัวหินได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการนักท่องเที่ยวและแจ้งพฤติการของมิจฉาชีพซึ่งขณะนี้มีหลายรูปแบบซึ่งล่าสุดแฝงตัวมากลับกลุ่มผู้ประกอบการชายหาดลักษณะคือมอมยารูดทรัพย์ผู้ประกอบการโดยขณะนี้ทางสถานีตำรวจภูธรหัวหินได้มีนโยบายในการออกตรวจตามสถานประกอบการ เกี่ยวกับเรื่องของการบันเทิงบาเบีย ร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวเพื่ออำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวให้มากขึ้นส่วนทางด้านของตม.ประจวบคีรีขันธ์โดยพันตำรวจโทหญิงอารมณ์กล่าวว่าเน้นย้ำในเรื่องของสถานประกอบการเจ้าบ้านแจ้งรายชื่อชาวต่างชาติที่เข้าพักให้ตม.ทราบภายใน 24 ชั่วโมงขณะนี้ทางตม.ได้มีการสุ่มตรวจซึ่งหากพบว่าสถานประกอบการใดไม่แจ้งก็จะได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนตามข้อกฎหมายทันทีจากนั้นเป็นวาระของเรื่องการสรุปผลงานของฝ่ายต่างๆและเรื่องต่างๆที่ประธานแจ้งให้ทราบว่าทางสมาคมกำหนดจัดการประชุมวิสามัญประจำปีในวันที่ 16 ธันวาคม 2558 พร้อมเลี้ยงฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เวลา 16 นาฬิกาและประธานกล่าวปิดการประชุม และข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะไปดูข่าวที่น่าสลดใจนะคะสำหรับสาวโรงงานสับปะรดท้อง 2 เดือนค่ะที่เกิดหน้ามืดเป็นลมนะคะแล้วก็ล้มลงในสายพานลำเลียงสินค้าเพื่อนร่วมงานหันมาเห็นนะคะก็เลยรีบปิดเครื่องจักรแล้วช่วยกันดึงตัวออกมานะคะอาการสาหัสค่ะ เวลา 11 นาฬิกาวันที่ 18 พฤศจิกายน มูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถาน รับแจ้งจากประชาชนในการออกรับผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายในเครื่องจักรของโรงงานสับปะรดแห่งหนึ่ง ในตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน ผู้ได้รับบาดเจ็บไม่รู้สึกตัว จึงจัดรถพยาบาลออกรับผู้บาดเจ็บพร้อมประสานหน่วยรถกู้ชีพของโรงพยาบาลหัวหินสนับสนุนที่เกิดเหตุ โดยที่เกิดเหตุเป็นโรงงานแปรรูปสับปะรด ชื่อบริษัท Quality Pineapple Product จำกัด ตั้งอยู่ในตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้ได้รับบาดเจ็บถูกเพื่อนร่วมงานช่วยเหลือออกมาจากที่เกิดเหตุ มาที่ห้องปฐมพยาบาลของโรงงาน ทราบชื่อต่อมาคือ นางสาว ปราวัน บุญมี อายุ 30 ปี มีการตั้งครรภ์ประมาณ 2 เดือน มีบาดแผลถูกเครื่องจักรหนีบตามร่างกาย และมีแผลที่แขนข้างขวา เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างหัวหินธรรมสถาน จึงช่วยเหลือในเบื้องต้น พร้อมเคลื่อนย้ายส่งต่อรถกู้ชีพโรงพยาบาลหัวหิน จากการสอบถามเพื่อนร่วมงานเล่าว่า นางสาวปราวรวรรณได้เข้ามาทำงานในตำแหน่ง QC ได้ประมาณ 10 เดือนแล้ว โดยก่อนหน้านี้ 1 วันได้แจ้งกับหัวหน้าแผนกว่าตนเองนั้นได้ตั้งครรภ์ 2 เดือนแล้ว หัวหน้าแผนกจึงได้ปรับเปลี่ยนให้มาเข้างานในเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาและได้เข้ามาทำงานในจุดที่อันตรายน้อยที่สุดแล้ว แต่ก็ยังมาเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้น โดยก่อนหน้านี้นางสาวปรารวรรณซึ่งก็มีสุขภาพแข็งแรงดี ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ น่าจะเกิดจากนางสาวปารวรรณมีการตั้งครรภ์จึงทำให้เกิดอาการหน้ามืด จนตกลงไปในสายพานลำเลียงสินค้าทำให้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว